สระแก้ว นะครับมาดูมาเที่ยวมาเยียนกันได้ disiam คนวิจัยป่าครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่สระแก้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยว บกของกระบี่ถ้ำมีอะไรเข้ามา พื้นที่ได้นะครับทางคลองทางสระแก้วนะครับก็ได้มีการพัฒนาโครงการปลูกป่าเพื่อพื้นที่สีเขียวกับ ให้กับจังหวัดกระบี่ตอนนี้ก็เป็นป่าชุมชนบ้านในสระตำบล เขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ณขณะนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาให้เป็นป่าชุมชนของสระแก้วซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามและรักษาปรับปรุงพื้นที่กัน
มีการดูนะครับ
ยังไงเข้ามาให้ให้กำลังใจพี่น้องที่ดูแลกันและก็ป่าชุมชนในพื้นที่กันดูนะครับขอบคุณมากครับใส
เยี่ยมเที่ยว
กิ๊ก สวยงามเลยนะครับ น้ำใสเป็นสีฟ้า สี่สิบ เมตรนะครับมีการ ดำของดำถ้ำก็มาดำกันอยู่นานมากๆนะครับและน้ำก็สวยมากนะครับสำหรับคลิปสระแก้วก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ใครเคยมาแล้วเดินมาอาบน้ำที่นี่แล้วหรือมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ